สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากสั่งทำรูปโปรไฟล์ Minecraft ดังตัวอย่างที่เห็นณตอนนี้ก็สามารถติดต่อผมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description นะครับ ก็เข้ามาอุดหนุนกันเยอะละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็อยู่ผมนะครับมิสเตอร์ PTY ครับ Replay Teddy Year TV นะครับ ก็ อยู่ผมไว้ลำพักคนเดิมเช่นเคยนะอยู่เกม Outlast นะครับ ก็ อยากจะบอกว่า part แรกนะครับ ซึ่งที่ผมได้ cast ไปแล้ว แล้วก็ ไฟมันเสียนะครับ แล้วเกมนี้คือกลับไป เล่นตั้งแต่ที่ผมมาโรงพยาบาลนี้ไม่ได้นะครับ ยกเว้นจะกด New Game ใหม่ครับ ไอ้บ้า ไอ้โลกเสีย ใครจะกด New Game ใหม่วะ อุตส่าห์เล่นมาตกใจซ้ำสองไม่เอา นั่น แม่ง โอ้ เหนื่อยใจจริงเกม มหาปลัยพิบัติเนี่ย อย่าทำนะ อย่าทำผมครับ ครับผมมาดีครับ ผมเป็นนักข่าวครับ คือแบบ ว่าไง แอปตรงแอปถ่ายนี่ผมก็ต้อง action เท่านั้น action โอ้โห พี่นี่แบบ chill มากท่านี้ ดูหน้าพี่หน่อยนะ โอ้โห หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว นี่คืออะไร อย่าพี่ หัวล้นหน้าตบยัง ตบจะแม้สักเจ๊หนึ่งสักเจ๊ สักเจ๊สองเจ๊ เปิดประตูไป ตรงนี้มันต้องมี งานรอยเลือด โอ้แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ดู มาจาก ซอฟเพล พี่ชายก็ให้เรา ไปเอาคีย์การ์ดนะครับ โอเค เอาคีย์การ์ดมา ไม่ต้องลุกนะ ลุกมานี่คิดว่าซอมบี้นะ เดินมาไป ปิด เอาปิดทำไม เฮ้ยเฮ้ยออกก่อน ปิดประตู ปิด ปิด ปิดเลย กันลุกกันพลาด เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเดินผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือน bug อะคนดูครับ เออช่างแม่งเฮ้ยไป เฮ้ย มี jump ด้วย เค jump เดี๋ยวเดี๋ยวเค jump ได้ step PB jump jump เป็นกระต่ายเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งนะพี่ ติดอะไรวะ อันนั่นไงว่าแล้ว นั่นแล้ว นั่นแล้วยา เฮ้ย เอาไงวะ เฮ้ย มันไม่ขึ้นให้ผมโยกอ่ะมันเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบเอาหน่อย สัตว์มาจูบหน้า ทืบ ทืบ จูบอะไร ลุกขึ้นมาดิมวยกันก่อนมา เร็ว ไม่อยู่แล้วแม่งบ้าโรคจิต โรคจิตมิตรสหาย ทางไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูแบตเตอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าไม่มี ผมว่าไม่มี ผมคิดเอง ไปทางไหนวะ คือแบบมันเกมนี้มันผ่านโหวตมาไง แฟมผ่านโหวตมาแล้วแบบ12คนอย่างเงี้ยผมโหวต เกม PB ก่อนแล้วก็ Counter Go แล้วก็อันเนี้ย Outlast เนี่ยอันที่3คือแม่งผ่านโหวตเว้ย คือคนดูแม่งชอบเกมผีๆเว้ยเพราะว่า คือแม่งคนดูชอบอยู่แล้วล่ะเฮ้ยเหี้ยไข่สัตว์ มันเป็นไข่ มางัดเป็นช่างแอร์ไม่ได้เนี่ย ผมไม่เล่นนะครับไม่ใช่ละ <laughs> พยายามที่จะแบบคุยเพื่อกบเกลื่อนความเกรียนให้ความน่ากลัว ก็มีคอมพิวเตอร์โง่ๆหนึ่งอัน เก็บแบตเตอรี่ขึ้นมา แล้วมันก็แบบประตูแม่งก็ปิดเองด้วยเย็ดพร้อม ประตูมันปิดเองด้วยครับ ใครปิดให้กูครับ เปิดยังไงวะ เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวมันแบบ เอาดิไฟเปล่า ใครวะเฮ้ยเดี๋ยวสี่คนนี้มันแบบ มันตระกูลอะไรวะ เป็นผู้สร้างเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเฮ้ย โรงพยาบาลโรงเรียนอะไร หน้าตาเหมือนมิสเตอร์บีนเลย เดี๋ยวไปเข้าห้อง Security Room ไป เปิดประตู โอเค ปิดประตู บล็อกปิดประตูครับแล้วก็เข้าที่ คีย์บอร์ด เราทำการ เปิด โหลด CMD แล้วก็ โหลด System อะไรวะ เหมือนจะการเปิดประตูครับเปิดประตูนี่ใช้คอมพิวเตอร์เหรอ ใช่เหรอ เปิดประตูไหนเนี่ย อิเล็กตรอน เดี๋ยว กูข้องใจกับประตูมากไอ้เฮียนั่นมา ไอ้ บิ๊กโชว์ ไอ้จอห์นซีน่ากูเนี่ย ไอ้สัตว์ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อไม่ใช่ สัตว์โอ้โหไอ้เฮียน่าโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ ไอ้เฮียแม่งน่ากลัวมากเลย ไอ้เฮียแม่งอ้วนแล้วแบบเหมือนทำแบบว่าโอ้ โหเฮียน้ำตาไหลข้างน้ำตาไหล คนดูนี่แบบเฮ้ย สัตว์ ไปเลย ไอ้เฮียอ้วนไอ้เฮียแม่งน่ากลัวโอ้ยอะไรวะทำไม คือแบบ ไปเถอะไป โอ้ โอเคพี่ขอบคุณครับพี่ไปเลยพี่ไปไกลๆเลยพี่ โอ้ยคนดูแม่งเอานะ1 2 3 4 5 6 7ไป 3 2วิ่งเลยวิ่งเลยเดี๋ยวพี่มาแม่งพี่แม่งน่ากลัวชิบหายเลยลงล่างกูจำได้ลงล่าง วิ่งล่างลงล่างมาราธอนครับ ครับ คือ part หนึ่งแม่งเสียเว้ย part สองแม่งคือผมไม่กลับไปเล่นไม่กดกลับไป new game โง่ๆแม่ง what the fuck เผื่อแม่ง cast ไม่จบด้วยไงไอเกมนี้แม่งเชียร์กันมาเยอะไอ cast จบไง เนี่ยมันจะเป็นซะอย่างนี้ คือแบบมันคือสนุกไง คือสนุกไงคือกูไม่ต้องการให้คนดูมาดูกูแล้วสนุกไงเข้าใจปะกูต้องการให้คนดูเครียดเข้าใจปะ แบบกูเนี่ย step ผมก็เปิดประตูค้างไว้ ก่อน2บานเดี๋ยวนะ เปิดดิเปิดเปิด2บาน มันจะออกมาจากทางนี้ใช่ไหม ตรงนู้นอะไรวะ มืดมามองไม่เห็นแล้วก็เดี๋ยว คือแบบมันจะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะผมเช็คก่อน ปราสาทโอเคทางออกนี่คือ อะไรวะ restart โอเค restart เลยก่อน จะเปิดประตูค้างไว้แล้วก็มันจะออกมาจากนี้ใช่ไหม เปิดไปเปิด ปั๊ม เปิด ไปเรียกอะไรวะจำไม่ได้แล้ว กว่ามึงจะมากูก็ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก step ผมนะครับ คุณไม่รู้หรอกครับว่าผมเป็นใครครับ ผมเนี่ย เวลาพักแห่งความมืดเข้าใจป่ะ ความมืดนี่คือมิตรภาพของผม ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งผมได้ เพราะว่าความมืดนั้น เป็นพวกของผม เข้ามาเลยเพื่อน เข้ามาเลย ท่านนายพร้อมแล้ว นั่น นั่น 3 ที step ของมันคือ4 ที เอานะ ความมืดคือเพื่อนของผม ยังไงไอ้แค่นั้นก็ไม่แดกกูวิ่ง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 เดี๋ยว เดี๋ยวซ้ายผมเห็นกด spacebar ข้าม เดี๋ยวแวะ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 อุ๊ย แบตเตอรี่ ไฟฉายตาอิเล็กทรอนิกส์เฮ้ย พานาโซนิกอิเล็กทรอนิกส์อะไร เฮ้ยผิดผิดผิด ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางไม่เกี่ยว เอาแบตเตอรี่แบตเตอรี่เน่าเอ้ยนี่คือแบบถ่านหมดแล้วยังเป็น night vision ได้ด้วย reload ดีกว่าเดี๋ยวทางที่ดีมันจะสว่างขึ้นนั่นแหละ นั่นแหละคือแบบ แบตเตอรี่หมดแล้วมันจะนะพี่ อุ้ยเชี่ยว นักเลงอูนักเลงหัวไม้ดักตีดักตียัดเข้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 พี่แม่งโหดเกินพี่แม่งหกเฮ้ยเฮ้ยติดติดเฮ้ยโดดโดดไปไปไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอุ้ยเลี้ยวขวาเมื่อกี้เดี๋ยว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  restart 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 กูไม่ restart กูหาห้องก่อนอยู่หาที่อยู่แป๊บ ที่เดิมครับพี่ ยังไงพี่ก็ไม่มีทางผมเจอผมแน่นอนครับ ผมบอกพี่แล้วผมเป็นพวกของความมืดครับ ผมเนี่ย แบทแมนนะครับเดี๋ยว คือไอ้ข้างล่างนี่คือแบบ ไอ้ตรงขอบจอข้างล่างขวามือเนี่ย ที่มันขึ้นรูปเมาส์ดักทีวีเนี่ยคือแม่งเหมือนแบบว่า ผมต้องมาเล่นคนเดียวเวลาผมกลัวอะไรหนักๆเนี่ยผมต้องเอาน้องมาเล่นใช่ไหม คืนนี้แม่งแบบมีขึ้นข้างล่างนี่คือแบบเหมือนปักเป็ดไม่อยู่ข้างๆผมเสมอ คือแม่งแบบเหมือนเป็นเครื่องรางกูอะเหมือนรูปผู้หญิงกับไดโนเสาร์เนี่ย คือแบบเหมือนเป็นสิ่งเล็กที่ต้องไปเจอสิ่งใหญ่ๆอะพี่อย่าทำผมเลยพี่ผม ไม่สู้คนครับ ถ้าพี่ทำผมมากๆผมจะกลายร่างนะครับ ไม่กลัว กลัวทำไมวะ เรา PTY แห่งความมืดนี่วะ ผมเป็น PTY แห่งความมืดครับ เกมนี้ต้อง เน้นการ stealth ครับแล้วก็ควักปืนไปยิงครับไม่เกี่ยวนะไม่มี กูควักได้กูยิงหัวทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วเนี่ย ก่อนนะ ไปแล้วนะพร้อมแล้วนะ นะ3 2 1ชึบ ไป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 เร็ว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 มันมาได้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว security achievement ปลดล็อกไม่รู้ไม่สน เปิดประตู วิ่งขึ้นนะครับ ไอ้บ้าพวกนี้แม่ง ปวดหัว แม่งจะประสาทแดกกับไอ้เกมนี่แหละนะรีสตรีมที่คอนโทร แล้วกูก็แหลก แหลก frame rate ลงไปเรื่อย หลวงพ่อ
I'm sorry, my son.
คือหลวงพ่อทำไมหลวงพ่อ ทำไมไม่ห่ม
I didn't want to have to do this to you.
เหลืองครับ
But you can't.
เดี๋ยวห่มเหลืองดิ
Not yet.
ไม่ใช่หลวงพ่อ
There is so much yet for you to witness.
หลวงพ่อต้องห่มเหลืองไว้เหรอ
Will you see it?
ฮะ คืออะไร
Can you? Our Lord, the Walrider,
นี่คือพระต่าง ประเทศว่างั้น อ๋อพระ เยซู
tearing his truth
ศาสนาคริสต์
to the unbelievers.
กูคิดว่า พระไทย
The only way out of this place is the truth.
นั่น เมื่อกี้นั้นก็เป็นพลังของ
Accept the gospel. All doors will open.
Lady Cat นั่นไม่เกี่ยวไม่ใช่แบทแมนโรยตัวลงมาแล้วก็ยิง ปากเป็ดแม่งก็ยังไม่เคยหายไปไหนเลย คือแบบ สุดยอดแม่งคือแบบค้างไว้แล้วก็แบบ ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับก็ ส่วนนี้สวัสดีครับฝันดีที่ผ่านในฝันรักและวันเดอร์ฟังอยู่ครับ เจอกัน part หน้าครับ part นี้ก็